อย่างวันที่ 8 ที่ผ่านมาก็นั่งมองหน้าเบนซ์แบบเราผ่านตั้งแต่ moment ที่แม่เดินเข้ามาหาเราแม่เบนซ์นะบอกว่าไปจีบลูกฉันสิ แล้วเราบอกไม่เอาครับผมไม่ชอบอย่างเงี้ย
อ่า
จนวันหนึ่งอ้าวเฮ้ยเริ่มชอบอ้าวจนเริ่มเป็นแฟนแล้วแม่กีดกันเอ่ยผ่านมาจนกว่าจะขอเสร็จแต่งงานลูกสามแล้วแบบเราก็ผ่านกันมาเยอะมากนะ
ครับ
อะไรครับ
เป็นลูกเขยคนโปรด
แม่ก็ไม่อยากจะพูดแต่ใช่ครับ
อันนี้เราเคลมอันนี้
ครับ
ไม่อยากจะคุยแต่โอเค
เราเคลมเองหรือแม่เขาการันตีมา
แม่เขาพูดเองแล้วแม่น่ารักมากแม่ทุกวันนี้เวลาเจอแม่เบนแม่จะมาแบบพยายามยกมือแล้วบอกแม่ขอโทษที่แม่เคยงี่เง่าสมัยก่อนบอกแม่ไม่ต้องแล้วเรื่องมันผ่านมานานแล้วครับไม่เป็นไร
ถ้าย้อนกลับไปคำที่แม่ฝากพี่เบนไว้ตอนนั้นตอนแต่ง เรายังย้อนอยู่ในหัวเราไหมคะ
ย้อนอยู่ในหัวเสมอที่แม่บอกว่าห้ามเอามาคืน ครับตอนนี้ฉันเริ่มคิดลูกแม่ใช้ตังค์เก่งมาก
อันนี้คือฟ้องเหรอครับ
คืน ฟ้องอยู่ฟ้องทุกคนคืนไม่ได้ด้วย
ซึ่งมันไม่เคยมี moment แบบนั้น
ใช่ ครับแต่มันก็ผ่านกันมาเยอะจริงๆแล้วมัน คือตอนนี้มัน มิกไม่เคยเชื่อคำนี้จนกระทั่งมันถึงช่วงนี้คือคำที่บอกว่ามองตาก็รู้ใจจริงๆอ่ะ คือเขาอะรู้ใจเรานะ
จับได้
ใช่ไม่ใช่
<laughs>
คือเหมือนกับสมมติว่ามิกอึดอัดนะมิกโดนแบบคนโดนใครมาแกล้งแต่มิกก็ครับระหว่างทำงานอยู่ เบนก็จะมีวิธีเข้ามาแทรกว่าพี่มิกเดี๋ยวไปนี่ไปตรงโน้นตรงนี้คือเหมือนเขารู้ว่าอ๋ออะไรเนี่ยชักเริ่มรู้สึกแล้ว
คือเขาดู
เพียง
ใช่ใช่ใช่
พิรุธแล้วรู้
ให้เราอะไรความเพียงเบนเขารู้สึกเราไปให้
ใช่
แล้วเขาจับโกหกเราเก่งไหมคะ รู้ใจ
ไม่เคยโกหกครับผม
ก็เลยไม่เคยจับได้
ฮะแค่บอกไม่ครบอย่างวันนี้ก็บอกว่า LEGO ของลูก
อ่า
ของพ่อสัก 90%
อ่า
แล้วบอกราคาเต็มเขาหรือเปล่า
ไม่เคยกล้าบอกราคาเต็มอันนี้เป็นอย่างเดียวที่โกหกเบนซ์เสมอ
ราคาจริง
ไม่ว่าจะซื้ออะไรมานิดเดียวราคานิดเดียวของปลอมไม่ใช่
มันลดราคา
เขาให้มามันเซล
แล้วเขาจับได้ไหม
ฮะเชื่อดิเขารู้แต่เขาไม่พูด
เขาห้ามไป
เขาก็ปล่อยไปทำอะไรที่มีความสุขก็ทำไปเถอะนะ
คู่เรา20 ปีแล้วมีสวีทกันแบบเป็นคู่โดยที่ไม่มีลูกบ้างไหมครับ
แอบ
เอาบอกตามตรงนะทุกวันนี้แทบจะไม่มีเวลาสวีทกันเลยเพราะเบนซ์เนี่ยจะเป็นคนที่ติดลูกมากและลูกคนโตปริมเนี่ยจะเป็นคนที่ติดแม่มากเขายังนอนกอดกันอยู่เลยจนเพิ่งล่าสุดเมื่อประมาณ2
มี moment
อาทิตย์ที่ผ่านมาเองครับเป็นการที่เราเปิดใจคุยกับลูกบอกลูกลูกอยากเห็นแบบพ่อแม่รักกันอยู่โอเคไหมเห็นคุณปู่คุณย่าเดินจูงมือกันอยู่โอเคไหมบอกโอเคบอกบางทีอาจจะต้องปล่อยให้พ่อแม่แบบแค่ออกไปกินข้าวกันบ้างนะเพราะพ่อเริ่มรู้สึกว่าพ่ออยู่คนเดียวในบ้านเพราะพวกยูอยู่กันเป็นกลุ่มกับแม่ แล้วพ่ออยู่คนเดียว พ่อก็เริ่มรู้ สึกเอ๊ะพ่อก็เหงาเหมือนกันนะอย่างนี้
แล้วปิมว่าไงบ้างคะ
อะไรครับ
ปิมให้การตอบรับยังไง
เขาเงียบอย่างเดียวต้องรอถามเขาว่าเขายอมไหมเขาก็แบบพยักหน้าแต่หน้าเหมือนแบบขอไปคิดดูก่อน
แล้วใจพี่มิกอยากสวีทกันสองคนไหมครับแบบมี moment แบบ
ตามตรงนะ
เติมความรักครั้งแรกที่เราเจอกันเลย
คืออยากไปสวีทไหมก็อยากบางครั้งเช่นเบ้นไปส่งลูกเสร็จแล้วกลับมาเจอกันมื้อกลางวัน ก็คิดแล้วเอ้ยเราไปกินข้าวกันดีกว่าพอออกไปแป๊บเดียวอ่ะเออนี่ถ้าเกิดเราไปกินร้านนี้ปิ่มน่าจะชอบแต่ปางจะชอบร้านนี้มากกว่าแล้วก็มองหน้ากันอ๋อเออเราไม่ชอบอยู่กันสองคนแล้วล่ะ
ไม่ขอเคล็ดลับที่บ้านพี่ชายเขาว่า
อะไรครับ
ไม่ขอเคล็ดลับบ้านพี่ชาย
ไม่ต้องขอเขาจูบกันให้เราเห็นตลอดเวลาเราก็อิจฉาไปเรื่อยๆอย่างนี้ไง
ภรรยาเรามี moment ให้จูบอย่างนั้นได้ไหม
เคยเห็นไหมล่ะ
อ๋อในตอนแต่งไง
เรา
จะทำก็ได้แต่ตีใช่ไหม
offer เขาหรือยัง
นางบอกว่าไม่ชอบทำอะไรต่อหน้าคนอื่น
แล้วหลังอ่ะ
รับหลังก็ไม่เห็นทำเลย
ก็ได้วันแต่งมาแล้ว ได้ตอนมันแต่ง
ก็วันแต่งงานรูปจริงๆอยู่นะรูปแต่งงานที่เพิ่งลงไปนะอยากจะเขียนเยอะกว่านั้นแต่กลัวนางโกรธ
เขียนอะไรบ้างครับ
จะบอกกับผู้ชายทุกคนมันคือรูปหายากของจริงที่ภรรยากราบตักเพราะตั้งแต่นั้นมาไม่เคยกราบอีกเลย แม้บางคนบอกเออเรากราบไปจับไม่มีอย่ามาโม้
แต่เราก็อยู่ในโอวาทใช่ไหมครับ
ผมก็อยู่ในโอวาทเหมือนเดิมครับเขาก็รู้เขารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบอยู่บ้านเราเป็นคนชอบแบบไปไหนเสร็จแล้วแบบรีบกลับบ้านเลยรีบกลับบ้านไม่ชอบไปไหนเขาก็เลยไม่ค่อยว่าไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่
วันนั้นที่แบบพี่เบนเขาจำได้ไหมครับว่าวันที่ครบรอบ
เอาอย่างนี้เบนซ์น่ะโทรมาก่อน หนึ่งวันบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปกินข้าวเอาลูกๆไปด้วยไหม เราก็แบบเอาสิเขาพี่ลืมใช่ไหมว่าพรุ่งนี้วันอะไร อ๋อพรุ่งนี้วันที่8เหรอแต่เราไม่ได้ลืม
อ๋อแจ้ง
เราเตรียมของเตรียมดอกไม้เตรียมอะไรไว้ให้เขาแล้ว
แสดงว่าเราก็แอบทำ moment เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย
ผมเป็นคนเซอร์ไพรส์เบนซ์ต่างหากที่เป็นคนลืมแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่อยู่ดีเบนซ์ถามว่าพรุ่งนี้เราไปกินข้าวกันไหม
เป็นไง
ช็อกสิ
เออ
ช็อกว่าเอ้ยนางไม่ลืมฮะ
เออ
อะไรอย่างนี้แต่ก็ไปกับลูกแล้วก็ปู่ย่าด้วย
แต่มีลูก ดูพี่ชายมองพี่ชายมองพี่ชายมอง
อะไรอะไรอะไร เนี่ยบอกตามตรงเลยนะถ้าเกิดคู่นี้มาเมื่อไหร่จับตานี่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ตาร้อน
อ่า
นั่นพี่น้องนะนั่น
อิจฉาอะไรนะ
พี่เรานะ
นี่แล้วที่น่ารักคือพี่สะใภ้เจอเบนซ์ทีไรก็จะแบบเบนซ์ต้องแบบสวีทนิดนึงสิเบนซ์เบนซ์ต้อง
พี่กี้มีอะไรฟ้องพี่กี้มีอะไรฟ้อง
เหมือนสอนงานอ่ะเหมือนสอนงาน เหมือนสอนงานอ่ะฮะยังเหมือนแบบต้องนั่งคอยสอนงานอย่างเงี้ย
พี่กี้แต่
ไม่บอกให้ปางกับปิมดู
อะไรนะ
ปางกับปิมดู
นี่บอกเลยว่าคู่นี้ช่วยกันสวีทต่อหน้าลูกเยอะๆนี่
พี่ชายเขาอิจฉาเขาอิจฉาคู่พี่ชาย
พี่กี้เหมือนเขาอัดอั้นเหมือนกันเนาะตอนพี่เบนไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เขาอัดอั้น
ใช่
เขาบอกคู่เราสวีทเกินเขา
เนี่ยแล้วก็ช่วงหลังเนี่ย ศิลานีของมิกคือพี่ชายโดยการที่พี่ชายก็แบบเฮ้ยอยู่ต้องไปกินข้าวกันสองคนบ้างเฮ้ยอยู่ต้องใช้เวลาสามีภรรยากันบ้าง
แล้วที่พูดไปเนี่ยไปยัง
ยัง รออะไรรออะไร
ลูกอยู่บ้านได้ไม่เป็นไร
ลูกไม่ยอมปล่อยแม่ไป
แม่ไม่ยอมปล่อยลูกไป
ชูถูกด้วยอันนั้นหนักๆเลยคือแม่
แม่ติดลูก
แล้วก็บอกว่าพี่ก็บอกว่าพี่กี้เป็นคนกลางคุยกับพี่เบนให้ตลอดเลย
ใช่
ใช่บอกว่าต้องบ้างนะเบน ต้อง
เรื่องไหน
แล้วพี่เบนว่าไงคะ
เราบางเรื่องไหน
เบนก็บอกว่าบางทีเราก็ขี้เกียจอะกี้ ไม่ได้เรื่องนี้ขี้เกียจไม่ได้ค่ะ
พ่อสงกรานต์ไม่มานะเนี่ยวันนี้
โอ้ พ่อสงกรานต์ไม่มาขอโทษ
โดนเผายับแบบไม่มาเอง ตกลงว่ามาแล้วอยู่ดีไปให้คิวอด โดนซะ
ถือว่าเป็นปีที่ดีใช่ไหมครับ
ปีที่ดีครับเพราะว่า เอาพูดตามตรงนะตั้งแต่ตอนเป็นแฟนถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20เกือบ23 ปีที่แล้วก็ไม่เคยนั่งถามเป็นเคยคิดไหมว่าเราจะอยู่กันมาจนถึงทุกวันนี้ มันก็เป็น moment ที่แบบว่างั้นเดี๋ยวเรามาแก่ไปด้วยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็หวาน
นี่อย่างแบบช่วงเนี้ยก็คือคนจะไม่ค่อยอินกับเรื่องของการแต่งงานเราอ่ะอยู่มาตั้งแต่พ่อแม่กีดกันอะไรอย่างเงี้ยเรามองเรื่องการแต่งงานยังไงหรือว่า
ผมจะมองว่าการอย่างบ้านมิกอาจจะแอบโชคดีตรงที่มิกมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่างทุกวันนี้80ยังเดินจูงมือกันกลางคืนก็ยังนอนกอดกันอย่างเงี้ยเขาไม่เคยห่างกันเลยมิกก็เลยมีความคิดตั้งแต่เด็กมิกและพี่ชายว่าเราอยากมีครอบครัวและเราอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ดังนั้นการมีครอบครัวสำหรับบ้านเรามันเป็นเป้าหมายที่แบบว่าวันหนึ่งฉันจะต้องทำครอบครัวเนี้ยสถาบันเนี้ยของฉันเองอ่ะให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แต่เราก็เข้าใจคนสมัยใหม่ที่ ทุกอย่างมันเร่งรีบไม่ว่าจะแข่งขันก็ตามการงานรถติดฉันแค่มาถึงที่ประชุมช้าอีกคนนึงได้งานไปแล้วอะไรเราเข้าใจ แต่ก็อย่าลืมว่านั่นคือรางวัลชีวิตอย่างหนึ่งแต่รางวัลหัวใจเราก็อย่าขาดจงให้รางวัลตรงนี้ให้เวลากับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยคือคนที่มาเติมเต็มเราของจริงแล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เจอคนที่ใช่ อย่ามัวแต่รอเวลาเพราะคำว่ารอก่อน ยังไม่พร้อมมันไม่มีจริงบนโลกเหมือนตอนเรามีลูกเราก็ไม่เคยรู้ว่าการมีลูกหนึ่งคนอะไรคือความพร้อมมีลูกคนที่สองเมื่อไหร่คือความพร้อมคนที่สาม เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้าที่ของมันเองดังนั้นหลายคู่ที่เรา พยายามยุให้แต่งงานสุดท้ายเขาเลิกกันเพราะว่านานเกิน แล้วมานั่งเสียดายให้เราฟังทุกวันนี้อันนั้นอ่ะคือข้อสำคัญถ้าคุณเจอคนที่ใช่แล้วอย่าปล่อยให้นานเกินไปครับ
แล้วเวลาที่แบบช่วงเวลาที่มันอยากจะปล่อยกันเนี้ยเราคิวขึ้นมายังไง
อ๋อ คือถ้ามันมีอยู่แล้วกับการที่มันไม่เข้าใจกันการที่แบบมันต้องมีทะเลาะ มิกส่วนใหญ่จะมีภาพมีคลังรูปคลังวิดีโอของมิกที่มิกจะเก็บไว้ดูวันที่มิกเหนื่อย หรือวันที่เบนซ์ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีเหตุผลเยอะๆเราจะกลับไปดูรูปเหล่านั้นซึ่งเป็นรูปเดิมๆที่เรารู้ว่ามันได้ผลกับเราว่าเมื่อไหร่ที่เราดู เราจะรู้สึกว่า นี่แหละคือวันที่เรามีความสุข อ่ะ ดังนั้นฮึบแล้วทำทุกอย่างให้วันเนี้ยที่มันกำลังขุ่นมัวเนี่ยให้มันกลับไปเป็นเหมือนวันนั้นให้ได้ไม่ว่าเราถูกและเราขอโทษแล้วมันจบไหมล่ะเราถูกเราทำอย่างนู้นแล้วมันจะได้ไหมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือหาทางออกให้กับทุกปัญหาครับ ส่วนใหญ่ก็คุกเข่าขอโทษแหละ ขอโทษในสิ่งที่มิกไม่ได้ทำและทำให้หนูคิดว่ามิกทำแล้วโกรธมิกไปเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นคำพูดบ่อย
เราก็ยอมอยู่แล้ว
เป็น
อย่าไปเล่าให้เขาฟังนะ
แต่เขาก็อ่อนลงเยอะแล้วนะพี่
เขาไลฟ์สดไง
หนูมิกล้อเล่น
เขาไลฟ์สด พี่ถ่ายรูปก่อน
พี่เกาหลีก่อนเกาหลีก่อน
แต่เขาก็หวานขึ้นเยอะแล้วนะ